Dar. Tuki. Aquí. Prohibido dar comida a los animales silvestres. ¿Está el coso?
Animal ห้ามให้อาหารสัตว์
Porque no se le puede dar de comer a los animales, hombre.
Está prohibido darle. Allí decía una mujer: ¿por qué le dan de comer a los jabalíes? Que a los animales salvajes no está prohibido darle de comer. Es un sendero también por ahí.
Pero mira qué pobrecillos los animales.
ข้างล่างเป็นแม่น้ำนะคะ
Ya,
แม่น้ำและลำธาร
tú le das de comer, ya está.
วันนี้เรามาที่ใหม่
Pero es que ellos no entienden que los jabalíes se quedan.
คือภูเขาที่เดียวจะมีช่องเที่ยวมากมายเลย มีเกิน10อ่ะ
Es que ellos no entienden que los jabalíes se quedan 2 santos días sin comer, que solamente comen
วันนี้มาปิกนิกตอนบ่าย ปิกนิกริมแม่น้ำ จะมีตำรวจอยู่ตลอด โปลิเซีย ตำรวจตลอดคอยตรวจตาความปลอดภัย บางที่ก็ห้ามใช้ไฟปรุงอาหาร แล้วอยู่บนยอดเขาค่ะ คืนก่อนจอดรถไว้ริมทางโดนกินตูดไปหน่อยนึง แถกยาวเลยลึกเลย รถมันใหญ่เกินที่จอดรถมันยื่นออกมา ที่นี่ก็จะมีกวางออกมาเยอะมาก กวางกับหมูป่าตอนกลางคืน ทุกอย่างคือธรรมชาตินะคะ กับก็จะมีแพะที่มีเป็นฟาร์มของเขาอยู่ แต่ก็จะปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติปล่อยให้กลับเองไปกลับบ้านเอง เมื่อวานก็ไปเจอ ตอนแรกก็ไม่ได้ดูที่ป้ายหูอะตอนแรกก็คิดว่าเป็นแพะธรรมชาติ เดินมาหาเราก็คิดว่ามันจะชนเราซะละ ไม่กลัวเราเลย ขนาดเดินภูเขา 22 กิโลเมตรไปกลับอะเจอสัตว์ป่าตลอดทาง แต่สัตว์ป่าพวกนี้เขาก็แบบเหมือนกล้าๆกลัวๆเหมือนคุ้นเคยกับคนอยู่อะไรเงี้ย ไม่ไปท้าทายเขาไม่ไปเข้าใกล้เขามากเขาก็ไม่ทำร้ายเรา ที่นี่เขาบอกว่ามีสุนัขจิ้งจอกด้วยนะคะ สุนัขจิ้งจอกสีแดงตัวเล็กๆอะตัวเท่าแมวอะใหญ่กว่าเท่ากับหมาตัวเล็กๆอะแต่เรายังไม่เห็น ที่นี่ถ้าเกิดเราไปเที่ยวในป่าเดินป่าก็จะมีแบบเขาทำทางให้เราเดิน เดินสะดวกสบายไม่ต้องปีนอะไรมากมายอ่ะ เมื่อวานตลอด ระยะเวลา 22 กิโลเมตรนะ เดินริมลำธารที่เป็นน้ำตกอ่ะเป็นทางของน้ำตกอ่ะตลอดทางเลยมีสูงมีต่ำแต่คือเดินสบายมาก ลาดยางมีปูนตลอด เลย
Aquí, a ver, agua de San Pedro, recreativa, 1 kilómetro. ¿Qué?
Estás escuchando.
เราอุ่นเล่นน้ำเดินร้อนจัด เป็นน้ำเย็นลดหัวน้ำเย็นเหมือนน้ำแข็งอะ โน
Pásate por Estanco Librería Papelería Ana de la Iruela en la calle Corredera 15 y te
ฮะ
Sí, 1 kilómetro.
sorprenderás. Te sorprenderás de la variedad de artículos de regalo, de papelería y escolar, para el fumador y las últimas novedades en libros. Y en la planta dedicada exclusivamente a moda y complementos encontrarás las últimas novedades de sus principales marcas: Lola Casademont,
ห้าม
Kaira, Javier Larrainzar para caballeros, Roswatch y las exclusividades de Tommy Hilfiger.
มอเตอร์ไซค์กับ ATV เข้า แต่เรา เป็นรถยน ต์ ลาอุ่นก็เลยเข้า
Además, tienen todo en lencería y ropa interior. Papelería Librería Ana de la Iruela patrocina este programa.
เมื่อวานเดิน เกือบประสบความสำเร็จ เพราะว่าต่อยอดขึ้นไปอีก1 กิโลเมตร มันเป็นทางชันหน่อยนึง ก็จะถึงจุดสูงสุดของภูเขาที่เป็นแหล่งน้ำที่ผลิตกระแสไฟฟ้า เมื่อวานเราเดินไป น้ำตกที่ผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ เป็นศูนย์กลางของการผลิตกระแสไฟฟ้าของที่นี่ เดิน หลายชั่วโมงแล้วก็เลยไม่ได้เดินต่อไปแล้วก็กลัวจะลงมาค่ำด้วยขนาดลงมา ขนาดว่าเราไม่ได้ขึ้นไปนะ ยังลงมา2 ทุ่มกว่า ออกเดินทาง สตาร์ทจริงๆก็เที่ยง 20มาถึงข้างล่างที่จอดรถก็ สองทุ่มยี่สิบ จุดจอดรถให้เรากินอาหารได้ มาอยู่สเปนมีความสุขอย่างหนึ่งคือฝรั่งชาวต่างชาติ ไม่ว่าชาติไหนยุโรปหรืออเมริกาเราคิดว่าเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องหุ่น เรื่องรูปร่างภายนอกอะไรเงี้ยหน้าตาก็คือ ไม่ว่าจะหุ่นแบบไหนคุณมีสิทธิ์ที่จะได้ใส่ทูพีซอะ ไม่ต้องมา perfect เลย ไม่ได้ว่าต่อว่าคนไทยนะ แต่คนไทยบูลลี่เรื่องหุ่นและรูปร่างภายนอกมาก มากๆ ที่นี่เขาไม่ซีเรียสเรื่องนี้เลย คือทุกคนมีสิทธิ์ได้ใส่บิกินี่ two piece ไม่ว่าจะ
Sí, nadie.
มีพุงอ้วนใหญ่ขนาดไหนน่องลายขาลายสูงต่ำดำขาว ผู้หญิงทุกคนมีสิทธิ์ได้ใส่ในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าสวย ฮะนกเหยี่ยว
No te casas aquí ni nada.
ที่นกเหยี่ยวเยอะด้วย ชอบต้นสน ทุกที่จะมีขยะให้เราที่ทิ้งขยะให้เรา อ้าวเอาตัวฝอย parking อ๋อมามูชูบฮะ
¿Qué?
มาลูกกินมูชู
¿Eh?
เป็นนก นกตัวใหญ่ คือฝรั่งจะตื่นตาตื่นใจกับสัตว์ธรรมชาติทุกชนิด ไม่ว่านกกิ้งกา อะไรก็อย่างทุกอย่างที่มันอยู่ในธรรมชาติ เขาก็จะให้ความสำคัญและตื่นตาตื่นใจนะดูอย่างนี้อ่ะ
Mucho, mucho.
เดี๋ยวขอลงไปดูก่อนนะคะ เดี๋ยวมีวิดีโอใหม่ อันนี้ไม่ได้ทำลง YouTube